จะเป็นยังไงถ้าเราสโมสรฟุตบอลมีห้องนอนเป็นของตัวเองและนี่คือห้องนอนในฝันของคนที่รักฟุตบอลทุกคนแน่นอนและคือเพื่อนๆพิมพ์ขอเข้ามาเยอะมากนะครับผมทำห้องนอนประจำสโมสรนะครับเอาวันนี้ก็จัดให้แล้วไปดูเริ่มกันที่ห้องแรกอยู่ตรงหน้านะครับผมกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะโอ้แฟนมาดริดถูกใจแน่นอนนะครับผมโคตรสวยอ่ะมีมาดริดก็ต้องมีบาร์ซ่านะจ๊ะโอ้โหโคตรเวอร์วังอลังการนะเออสวยงามสวยงามเออสวยเนอะเออแน่นอนว่ะและคือจะบอกว่านี่แค่สองทีมแรกนะครับผมยังมีอีกหลายห้องนะสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วมาต่อที่สิงห์บลูเชลซีนะครับผมโอ้ยเอาเรื่องแฟนเชลซีรักผมแหละงานนี้แฟนเชลซีเป็นไงน่าอยู่มากนะอาร์เซนอลพี่ก็จัดให้นะครับผมโอ้โหแต่สีแบบโคตรดีเลยนะครับผมเป็นแดงขาวแบบนี้นะตัดกันแล้วมันเออมันสวยว่ะแฟนบุนเดสพี่ก็มีให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเอ้ยคล้ายๆอาร์เซนอลนะสีแดงขาวแบบเออตัดกันดีนะครับผมกำลัง match เลยเออสวยเดี๋ยวแต่ถ้าอยากเห็นคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมแปลกๆใหม่ๆก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับผมพิมพ์มานะและตอนที่ห้องนอนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมโอ้โหสีฟ้าสบายตาสบายตาอยู่แล้วสบายใจสวยและให้รู้ว่าพี่รวยนะครับผมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมโอ้โห ห้องนี้โคตรแบบเวอร์วังอลังการนะครับผมโอ้โหรวยจริงของแท้แล้วก็มาถึงห้องนอนลิเวอร์พูลนะครับผมโอ้โหของแท้ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมเป็นไงแฟนลิเวอร์พูลชอบแน่นอนนะครับผมผมรับประกันเลยนะโอ้โหสีแดงๆแบบนี้โอ้โหถูกใจแล้วถูกใจและต่อกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมโอ้โหผมเชื่อเลยแฟนผีแดงถูกใจแน่นอนนะครับผมถูกใจใช่ไหมพิมพ์มาบอกได้นะถูกใจไหมห้องแมนยูนะของแท้และใครเชียร์ทีมไหนถูกใจห้องนอนของทีมตัวเองไหมสามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับผมและขอบคุณที่ติดตามผมทุกคนนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะจ๊ะ